สวัสดีครับ ตอนนี้ มีคนมาคอมเมนต์ให้ผม ว่าประเทศรัสเซีย รัสเซีย รัสเซีย yes sir yes sir รัสเซีย รัสเซียมีมาตั้งนาน ตั้งแต่ยุค ยุคเดียวกับมองโกเลีย เป็นอัน เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในโลก เป็นประเทศปัจจุบันด้วยที่ใหญ่ ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก ด้านทางภูมิศาสตร์ อย่างที่เห็นว่ารัสเซียนั้นเป็นประเทศที่ใหญ่โตมโหฬาร แต่ด้านการรับมือด้วยทางทหาร เป็นประเทศที่ใหญ่เลยต้องใช้เวลานานกว่า จะส่งกองกำลังไปที่นั่นโดยที่ โดยที่นั่นมีศัตรูของพวกเขาบุกถ้าถ้าพวกเขา ไม่ได้เตรียมกองกำลังไว้ ในที่ใดที่หนึ่งก็เป็นอันที่บุกง่าย และง่ายแสนง่าย ต่อแต่ละประเทศ เนี่ยข้อเสียของภูมิศาสตร์ของรัสเซีย รัสเซียเป็นประเทศที่ออกสู่ แก๊ส แก๊สในประเทศที่ใหญ่ ที่ใหญ่ที่สุด และเป็นสถานที่เดียวที่มีแก๊ส นะครับ รัสรัสเซีย ตั้งแต่ปีหนึ่งตั้งแต่ ตั้งแต่ยุคสหภาพโซเวียต ประวัติศาสตร์แห่งสหภาพโซเวียตก็คือ รัสเซียนั้น มีรัสเซียนั้นสามารถ สามารถสามารถบุกนาซีเยอรมัน หรือชื่อกโซเวียตก็ได้นะครับนาซี โอเคผมไม่พูดเรื่องนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวติดเหลือง เดี๋ยวเราไม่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 ติดละ ผมให้คำถามทุกผมไอ ผมให้คำถามทุกคนนะครับ ใครที่ถ้า ให้ทุกคนนั้นเลือกไอ ประเทศมาหนึ่งอย่างใน และไอในเอเชียนะครับ นะครับโอเค หลังจับเข้าค่าย เอาซะผมเมื่อยเลย ไม่ดีดิ แค่มองเนี่ยเหลือแค่ตรงนี้ที่เดียว โอเค รัสเซีย ดูกันว่าเท่ากันไหมโอเคเท่ากัน ดับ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  เออตรงนี้ตรงตรง โอเคปิดอันนี้โอเคเรียบร้อยแล้ว รัสเซีย เปตาโปเดียตึ๊ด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  ตึ๊ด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 โปเตียตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อาร์บีเชลเลยนะ เปตาโป เปตาโป รัสเซียเสร็จแล้ว ใช้เวลากว่าห้านาทีเลย โอเคแป๊บนึงนะครับขอกลับโอเคมาเลเซียเลยครับมีคนคอมเมนต์บอกไว้ผมว่ามาเลเซีย ยูเรเซีย ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ดำดำเอาดำเอาดำ เออใช่เลย มาเลเซียนี่วาดง่ายมาก มาเลเซียเซีย อืม อือ ต่อไปผมไปเปลี่ยนสีขาวก่อน ใช้สีเหลือง มาเลเซียเสร็จแล้วนะครับ โอเคแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเคนะครับผมก็มีคนขออินโดนีเซีย นะครับถังแดงถังแดง อุ้ย เพื่อกดตรงเส้น อินโดนีเซีย นะครับเดี๋ยวตัดมาอีก โอเคผมก็ทำตามคำขอทุกคนเสร็จแล้วครับ แล้วไป